รออีกแป๊บหนึ่งนะครับใกล้แล้วใกล้เวลาเลยครับรอ
อันนี้ก็คือจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุข
ครับนำ
และโรงพยาบาล
ครับผมก็คือนำโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการโรงพยาบาลสมุทรปราการ
ครับผม
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการร่วมกันนะครับในการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคโควิด
ครับผม
สิบเก้า ในพื้นที่นะครับเรียกว่าการ Active Case Finding นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการเนี่ยมาสักตั้งแต่เริ่มต้นแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับจนถึงวันศุกร์นี้นะครับจะมีการค้นหาผู้ป่วยกรณีแบบนี้เพิ่มเติมในพื้นที่เนี่ยอีก ยอดประมาณประมาณ สองพัน กว่าคนนะครับในพื้นที่การระบาดในเขตอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับในจุดใหญ่ๆนะครับณวันนี้เนี่ยที่เรามาจุดตลาดน้ำสังสีเนี่ยคือเนื่องจากมีการเกิดเคสระบาดในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเราจึงมาค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมด้วยที่ว่าตลาดตรงนี้เนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งเป็นพ่อค้าประจำและพ่อค้าจรนะครับซึ่งกรณีที่พ่อค้าจรเนี่ยก็คืออาจจะการนำพาเชื้อเข้ามาได้หรือการมีพ่อค้าประจำอยู่ในพื้นที่ประจำเนี่ย ก็เป็นการป้องกันและก็เพื่อเป็นการความเสริมความความมั่นใจให้กับประชาชนที่จะเข้ามาในฐานะที่ตอนนี้เนี่ยตลาดยังไม่ถูกสั่งปิดนะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจและก็เป็นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมในพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วอย่างวันนี้นี่คือยอด ของผู้ที่เข้ามารับการตรวจเชื้อนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
วันนี้ประมาณสี่ร้อยคนนะครับยอดที่ตั้งเป้าไว้ประมาณสี่ร้อยคนนะครับ
อืม แล้วก็เดี๋ยว ต่อไปนี้วันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยจะไปตามจุดไหนบ้างครับ
ครับพรุ่งนี้นะครับในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดเนี่ยไปพื้นที่เรียกว่าเอ่อตรงย่านสำโรงห้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณหกร้อยคนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับประมาณหกร้อยคน แล้วก็ในวันพุธ อ๋อขอโทษครับในวันอังคารนะครับก็จะเป็นโลตัสศรีนครินทร์นะครับพื้นที่โซนบางเมืองนะครับพื้นที่ของการระบาดที่ของตำบลบางเมืองที่มีการระบาดของโรคโควิดในพื้นที่อยู่นะครับตอนนี้ก็จะเป็นตรงโลตัสศรีนครินทร์ที่อนุเคราะห์พื้นที่ เรามีตรวจทั้งพนักงานนะครับประชาชนในพื้นที่นะครับร้านอาหารต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มการค้นหาในพื้นที่มากขึ้นเสร็จวันพุธนะครับก็จะมาในส่วนของ เอ่อเรียกว่าท้ายซอยซอยวัดด่านนะครับหรือ สุขุมวิทหนึ่งร้อยสิบสามนะครับฝั่งศรีนครินทร์นะครับตรงนั้นก็ยังมีพื้นที่ของการระบาดอยู่นะครับ
ครับสอบถามในเรื่องของขั้นตอนการเข้ารับการตรวจนิดนึงครับว่าต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างครับมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ในส่วนของเราตรงนี้นะครับเป็นการเชิงรุกนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับขอแค่ท่านเตรียมสำเนาบัตรประชาชนมาอยู่ในพื้นที่ของการระบาดนะครับ ก็จะมีเจ้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยให้ข้อมูลในเบื้องต้นในการแผนจัดการตรงนี้ให้นะครับก็ให้ติดต่อไปที่สาธารณสุขในพื้นที่นะครับหรือรอการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งล่วงหน้าประมาณหนึ่งวันนะครับ
ครับ
ขยับมาเรื่อยๆนะครับหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนะครับขยับมาขยับมานะครับเดินยกเท้านะครับ ไม่เตะฝุ่นเร็วไหมครับ นะครับ คุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาในวันหยุดราชการนะครับ มาช่วยเหลือพี่น้องของเรานะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ปลอดภัยขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับ เราช่วยกันนะครับป้องกันโรคนะครับเราจะปลอดภัยนะครับชุมชนเราก็จะอยู่อย่างสงบนะครับสบายนะ